ออฟฟิศซินโดรมเล่นงานอีกแล้วครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าโค้ชจะช่วยซ่อมร่างให้ผมหน่อยได้ไหม
พี่มา
โค้ชอั๋นครับ
ครับผม
ออฟฟิศซินโดรมเล่นงานอีกแล้วครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าโค้ชจะช่วยซ่อมร่างให้ผมหน่อยได้ไหม
พี่มาหาถูกที่แล้วครับผมการที่จะช่วยเหลือพี่ได้เลยนะครับผมด้วยการออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกายเสร็จอ่ะมันจะแข็งแรง
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้มันแข็งแรงแล้วหายได้เร็วอ่ะต้องมีโภชนาการเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อ่าฮะ
นะครับผมซึ่งเราก็รู้แล้วว่าโปรตีนเนี่ยไปซ่อมแซมเสริมสร้างให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับต้องใช้วิตามิน
อ่าใช่ใช่ ครับ
D3 ด้วย
เรื่องโปรตีนกับวิตามิน D3 เนี่ยผมมีของดีอยู่นะครับ
ครับผม ให้นอนตะแคงอย่างนี้นะครับผม แล้วก็แขนไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาแขนข้างนี้นะครับมาไว้อย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับหายใจเข้าให้สไลด์นะครับแล้วกดไหล่ลง ครับผม หายใจออกนะครับเอามือแตะพื้นไม่ตลอดเวลาเลยนะครับ ตาก็จะมองไปตามปลายมือนะครับข้างที่หมุน ท่านี้เรียกว่าท่าวินมิลนะครับ นี่ครับ ระหว่างที่ทำนะครับบางทีจะมีกระดูกสันหลังส่วนเอวนะครับมันจะลั่นดังกรึบนะครับไม่ต้องตกใจนะครับอันนั้นก็คือว่าเป็นการจัดกระดูกสันหลังส่วนล่างด้วยครับผมโอเคหายใจเข้าอ่ะอันนี้พี่แพททำเองครับหายใจออกหมุน
ตอน
เราทำทั้งหมดนะครับ 10-15 ครั้งนะครับ 1-2 เซตหรือบางคนชอบก็อาจจะ3เซตเลยก็ได้นะครับผมทำสองข้างนะครับสลับกันนะครับไม่ใช่ทำท่าเดียวนะ
ก็คือเดี๋ยวเราต้องสลับด้าน
ใช่
ตะแคงด้วยนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะสคริปต์ไป
ใช้ได้เลย
นะครับผม
ครับ
โอเค ท่าที่2นะครับให้พี่แพทนอนคว่ำครับผม
มาครับ
โอเค ท่าที่2นะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อหลังนะครับเนี่ยแข็งแรงครับคนที่ปวดหลังล่างคนที่ปวดบ่าก็สามารถช่วยได้นะครับทั้งหมดท่านี้นะครับผมให้เรายื่นแขนออกไปนะครับให้สุดนะครับผม ทีนี้ครับเก็บคางนะครับแต่ว่าไม่เอาติดพื้นนะครับหน้าไม่ติดพื้นหน้าลอยขึ้นมานิดนึงแล้วเก็บคางนะครับเขาเรียกว่าชินอินนะครับเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณหลังส่วนบนเอาไว้นะฮะหลังจากนั้นนะครับเรายกแขนนะครับ แขนซ้ายคู่กับขาขวาขึ้นมาครับพร้อมกับหายใจออก ใช่ แล้วก็หายใจเข้าเอาลง ทีนี้เปลี่ยนสลับฝั่งครับหายใจเอาออก หายใจเข้า หายใจออก เราค้างเอาไว้นิดนึงนะครับประมาณ1 2 3แล้วก็ลงนะครับแล้วก็สลับกัน แบบนี้นะครับท่านี้นะครับจะทำให้หลังล่างเนี่ยของเราแข็งแรงนะครับแล้วก็ หลังส่วนบนแข็งแรงนะครับบวกกับเป็นการยืดด้วย15 ครั้งนะครับ 1-2 เซตนะครับสำหรับท่านี้นะครับผม
ครับ
นะครับผมก็พี่แพทจะนอนตะแคง
โอเค
ครับผมทีนี้เอาแขนชันเอาไว้อย่างนี้ฮะ
ครับ
ชันเอาไว้อย่างนี้นะครับถ้าคนไหนที่ รู้สึกว่ามันยากก็ให้ไปไกลๆหรือให้ศอกก็ได้ นะครับผมแต่ว่าอันนี้ของพี่แพท ก็ลองดูเป็นแบบยากก่อนนะครับผม ทีนี้เราค่อยๆนะครับมูฟขาขึ้นมานะครับ วางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราเอาเข่าแตะพื้น ให้ได้นะครับผม ถ้าแตะไม่ได้นะฮะแสดงว่าตึงนะครับผม โอเค
ไม่ได้เดี๋ยวเสียเหลี่ยมนะฮะ
<laughs> ทีนี้เนี่ยหายใจเข้าให้พุงป่อง หายใจออกให้พุงยุบนะครับทำทั้งหมดนะครับ10ลมหายใจ นะครับผม พอดีครบแล้วก็สลับข้าง
ครับ
ได้ครับผม
แบบนี้นะครับ
โอเค ขาข้างนี้ขาด้านล่างเหยียดตรงนะครับ
ขานี้จะตรงแล้วก็
นี่วางขึ้นมาค่อยๆบิดฮิปนะครับกระดูกเชิงกรานของเรานะครับลงไปแล้วก็เอาขาเนี่ยแตะกับพื้น เชิดอกขึ้นชวบ แขนตึงนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าคนไหนทำรู้สึกว่าทำยากอาจจะตึงมากอย่างพี่แพทย์เนี่ยถือว่าท่านี้ถือว่าผ่านนะ
คอยยังช่วยอยู่แล้วก็ผ่านหนึ่งท่านะฮะ
แต่ท่าไหนถ้าคนไหนรู้สึกว่ามันตึงมากเกินไปก็เอามือเถิบไปข้างหน้าอีก
ก็ขยับไปข้างหน้าอย่างนี้ได้อีกนะครับ
มันก็จะลดความตึงของเอวได้ครับผมเปิดอกไปปุ๊บหายใจเข้าพุงป่องหายใจออกพุงยุบนะครับท่านี้นะครับดีสำหรับคนที่ปวดหลังล่างอย่างมากเลยครับ
ค่อยทำให้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้โหโค้ชโล่งเลยรู้สึกว่าตอนนี้แบบเบาลงไปเลยนะครับถ้าทำแล้วเนี่ยตอนแรกอาจจะรู้สึกมันค่อนข้างตึงมันค่อนข้างยากแต่พอทำไปครบตามเซตแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเบาเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตัวเบาสบายก็มาเติมสารอาหารดีๆให้กับร่างกายเมื่อกี้โค้ชบอกต้องเสริมโปรตีนต้องเสริมวิตามินดี
ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับผม
เรามาเช็คนะครับ
เรามาเช็คครับ
แล้วก็ดื่มเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานะครับให้ฟื้นตัวได้เร็วนะครับผมชนแก้ว
การเช็คฮะ ครับผม ชนฮะ เปลี่ยนจากแอลกอฮอล์มาเป็นของที่มีประโยชน์บ้าง